หลักกิโลให้โชคนะคะศาลตาจันตาเสยายมี ค่ะ คุณป้ามาจากสารคาม นาเชือก นะคะ จับปิงปอง สองตัวได้ สามตัวได้ สองตัวได้82สามตัวได้789 789เรียงเลย789เรียงเลยสองตัวได้82รอเลขธูปค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะป้าทิพย์ Channel ช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ เพื่อการสนับสนุนทางช่องค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามต่อไปนะคะ ติดตามตัวเลขต่อไป ป้าทิพย์ Channel นะคะ ก็ฝากนะคะ ท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด เพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในครอบครัวของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าค่อยตามกันใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดี
ไม่รู้เลย
<laughs> ค่ะ โอ้ยังไม่รู้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอปู่
ค่ะ
ไปเข้า
ค่ะงวดที่แล้วได้ไหมคะ
ไม่ได้มา
เพิ่งมาได้นี่
เนี่ยค่ะ
มาครั้งแรกได้นี่
อ๋อ มาจาก
มาจากสารคาม
อ๋อ สารคาม มาจากสารคาม
ขอก็ให้พวกครูแน่ให้พวกครูโผขอก็ให้จิบุญเยโกโท
มาจากสารคาม
เอาไปวางไว้ตรงนู้นใช่ไหมคะ
อ๋อ ดอกไม้
ดอกไม้กับ
ค่ะค่ะค่ะวางในนี่เลยค่ะ กระถาง ใช่
ตรงนี้เลยเหรอแล้วน้ำล่ะ
ใช่ค่ะ น้ำวางตรงนี้เลยค่ะ
เออเนี่ย
ข้างนอกค่ะ
เอานี่ละเอาเดี๋ยวเข้ามาเก็บเอา
ค่ะ วางข้างนอก
วางนอกเลย
ค่ะน้ำ ค่ะ
วางคือค่อยเจ๊
ค่ะ
เอาเหรอ
ไปถ่ายตรงไหนแล้วปีนั้นค่อยมา
เอาออกจากตะกร้าเลยค่ะจุดธูปเลยค่ะ
ปีนั้นค่อยมา
สุดแล้วค่ะ
ปีนั้นค่อยมาค่อยถ่ายถนนได้เลขเลยดิ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวตายายก็ตามไปบอกค่ะ
สาโผไปเด้งรอไอ้
โอ้ยเขาก็ซื้อ27นี่แหละ ไปฝัน27ไหมก่อนน้ำ เที่ยวนั้นว่ามากับเจ๊จ่อยมันบอก บาทนี้ โอ้ย ไปซื้อ57มาที่นี่แล้วไม่เห็นเลข57ด้วยกันไหมโอ้
5775ก็บ้านเลขที่ตาจันเนาะ
แหมปีนั้นมาถ่ายถนนได้เห็น
จ้ะ นั่นน่ะ35ก็ออก53 35
ลูกไม่รู้ยังอยู่ไหมถ้าเก่าๆโดนๆ ค่อยมาค่อยเลยมาบน
ค่ะ
ถ้าถือเลขค่อยสิมาอีกค่อยสิเฮ็ดใบสีมาค่อยได้เฮ็ดใบสีมาคู่นึงเลย
ค่ะ
นี่กับบนใบสีใหญ่เลยดิ
จ้ะ
แต่ถ้าว่าถืออะ
ป้าแกถ่าย YouTube เหรอ
จ้ะใช่ <laughs> ช่องป้าทิพย์ Channel ค่ะ <coughs> นี่ละอยู่นี่ประจำละค่ะ ถ่ายอยู่หลักกิโลนะคะ เข้าช่องป้าทิพย์ Channel YouTube เจอเลยล่ะค่ะ
ปีนั้นสุรินทร์ทีวีต้องถ่าย
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราไม่มา
ไม่ค่อยมาค่ะ ช่องใหญ่เขาแกไม่ค่อยมา
ปีนั้นแกแหละมาถ่ายออกเห็นทั่วประเทศเลย
ค่ะแกช่องใหญ่นานแล้ว แกไม่ค่อยมานานๆแกมาแกบอกอยู่
ปีที่ค่อยมาตาใบขี่จักรยานมาถึงพอดี ปีนั้นอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่อยมาก่อนตาใบขี่จักรยานมาจากสาขามพอดี
ค่ะ ค่ะ ต่อไปอาจารย์ป้อมเขาเรียกอาจารย์ป้อม
แม่อาจารย์ป้อม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจับได้ตัวไหนอ่ะ
แกโอ้ยหลายตัวเนาะ31ก็ใช่
นั้นป้อมอ่ะ
ค่ะ นี่ล่ะไอจับปิงปองเสียงโชคไหมนี่ปิงปองอยู่ไหนเนาะ
ไหนอ่ะ
ใต้นั่นไหม มันก็เพิ่นเกิดเอาไปไว้
ไม่เห็นนะเรามาจับดูที่นู่นบ้างไหมนู่นบอก
ใช่ในไหนะคะ
ไม่ใช่ไหม ใช่ไหม
เปลี่ยนหรอกเราไม่ใช่คน
เราคนที่ไหน
โอ้ยคนโคราชจ้ะ คนโคราชพื้นเพโคราชพ่อแม่อยู่โคราชพี่น้องอยู่โคราช
ไม่ได้แฟนที่เดียว
ไม่มาถ่าย YouTube ค่ะ จอดรถน่ะนี่รถจอดอยู่นั่น ถนนนี่ ข้างหลังน่ะ ไปบ่อยอยู่ จาก ตาจัน ตาเซยายมีค่ะ มาที่ศาลนะคะหลักกิโล ได้ตัวไหนค่ะ
ได้7
7เอาเรียงตรงนี้เลยค่ะเอากี่ตัวขอ
แล้วมัน มีสองอันแต่มันมีชุด
2ตัวก็ได้ขอ3 ตัวก็ได้2ตัวก็ง่ายดี
อ๋อ
ไม่ต้องไปไล่ยากค่ะ ไปกลับแล้วก็พอ <laughs>
เอา3ตัว
ถ้า3ตัวเราก็ไปแจกออกอีก เป็น3 คู่ไปกลับก็เป็น6
อ๋อมีเลข
796ค่ะอ้าว
เอา 2ตัวใช่ไหม
ค่ะ796 796
เอา2ตัว
2ตัว82
อืม
ค่ะ2ตัวได้82ค่ะปิงปอง
รอทูบหนึ่ง
3ตัว796 2ตัว ได้82รอทูบ รอเลขทูบ